เริ่มแรกมา
มีมีคนบอกมาตีสี่มาตีสี่แล้วครับ ไม่ไม่จริงครับ
อ๋อครับสวัสดี
ฮัลโหล สวัสดีครับ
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 อ่า ข้างนอกไม่เข้ามาเหรอ ฮะเอาเหรอ เอามาแน่นแล้วใช่ไหม
โอเค
นี่
อืมเป็นไงทุกคนเวลามีเวลากันยังฮะ อ๋อมีแล้ว แล้วมีเวลาให้เรายังฮะ
มีอยู่
เอ้ยเหรอ
นายนายมีเวลาให้เราบ้างไหม
อะ
มีเวลาให้เราบ้างไหม
มีอยู่แล้ว
ฮะ
มีอยู่แล้ว
ตอนไหน
มีทุกตอนตอนนี้แหละ
บอกบอกบอก บอกวันที่มา บอกเวลามาด้วยจะได้
วันที่
อ่าวันไหนเอาวันนี้เปิดตารางงานแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเคลียร์คิวให้
เออไหนไหนไหนดูหน่อย
อ่าฉันว่างฉันว่างวันไหน
เนี่ยเนี่ย
ฉันว่าง
หนังหนังหนังสือรุ่นพลอยเนี่ยปะ
ฉันว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปถ่ายให้
ฉัน
เดี๋ยวเป็น cameraman ให้
ไม่เอา อยากไปเที่ยว
เอาอย่าไปเที่ยว
เอออยากไปเที่ยววันที่หกเขาเปิดเปิด
คือเปิดมา
คือเปิดตารางมาผมจะ
เปิดตารางยังไม่ได้มีโทรศัพท์ตอนนี้
พี่เมย์พี่เมย์เอาตารางมาพี่เมย์ หยอกหยอกหยอก
ต้องมีเวลา
ครับอะไรนะ
ทวงสุดอ่ะ
Summer Night เปิดเมื่อไหร่ โอ้โห อันนี้ ผมเท่าที่ดูมาน่าจะประมาณปีหน้าแต่เร็วๆเลย เร็วๆนี้ครับผม
ปีหน้าแบบเร็ว
อ่า
ใช่ อยากให้รีบเปิดแล้วครับผม อยากให้รีบเปิดกล้องมากเลย หืม อยากเห็นพี่ไว้ เห็นน้องลูนด้วยก็ได้
เออ น้องลุน น้องลุนไหน
น้องลูน น้องลูนภูวินไง
อ๋อพุย
พี่ไว้น้องลูน
อ๋อไม่ใช่ อ๋อพุยไม่ใช่พี่ตั้งเหรอ
โอ้
เฮ้ยพี่
ไม่ใช่ลูน
พี่ตั้ง
ลูน
อุ้ยพี่ตั้งนี่แซ่บมากเลยนะ
เออ จริง เดี๋ยวนี้พี่ตั้งแซ่บมาก
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
ๆ จุงก็แซบ
แซ่บแบบอย่ามาเล่นกับไฟ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ระวังระวัง
ระวังระวัง
แพงอยู่นะลิขสิทธิ์ อ่าพี่ตั้ง
ฮะ โห พี่ไวไม่แซ่บเหรอ ไปไปคุยกับพี่เอ็กซ์มาละ แซ่บอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวต้องเตรียมตัวเตรียมตัว หลายอย่างอยู่
มันแซบยังไงพี่ไวเขาแซบยังไง
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
อะไรนะเฮ้ยบอกหน่อยแบบให้แบบมันกระชุ่มกระชวยหัวใจถ้าเราไม่บอกอย่างนี้เราจะบอกตอนไหนเออปกปิดไปทำไม
ไม่บอก ไม่ไม่ ไม่บอก เฮ้ย ไม่ไม่ไม่มีปกปิด แต่ว่าเดี๋ยวมันยังไม่ถึงเวลา
ฮะ ฮะ
มันยังไม่ถึงเวลา
เราถึงเวลาแล้วเนี่ย
อันนี้คือมีเวลาใช่ป่ะแต่ยังไม่ถึงเวลา
ฮะ
เพราะว่าผมรู้เลยพี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์อะส่องเก่ง ชอบแบบมาคอมเมนต์ใต้ผมอะพี่เอ็กซ์กับพี่โจอะเนี่ยสองคนนี้จะคอมเมนต์ตลอด เออเดี๋ยวเขาจะบอกว่าแบบเอ้ยเนี่ยอันนี้ยังยังบอกไม่ได้นะ
ว่าอ๋อคอมเมนต์ว่าคอมเมนต์ว่า
เออ เข้าใจไหมฮะ
ก็ได้
ก็ได้
ก็ได้เรา
ก็ยอมง่าย
เอาที่เราสบายใจเออ
<laughs>
อืมเป็นไงล่ะ
Yeah.
อะไรนะครับ
Yes. Oh, where's my Samoyed?
สมอย
Samoyed.
อ๋อสมอย
อ่า
น้องหมาอ่ะตั้งชื่อตั้งชื่อเห็นเห็นล่าสุด
อ๋อ
น้องหมามาใหม่คืออยากจะบอกว่าหมาดังเนี่ย special
อะไรนะ
มาดัง
อ๋อหมาของดัง
อย่าถอนหายใจจุงอย่าถอนหายใจ
เหนื่อยนะเหนื่อยจริงๆหมาของดัง
ใช่
ขอโทษนะขอโทษนะ
น้องหมาน้องหมา
ขอโทษน้องหมาจะตั้งชื่อใช่ไหม
ครับผมก็ตอนนี้
มีมี มีแคนดิเดตชื่อปะ
มีมีแคนดิเดตเยอะมาก อ่า ก็คือเรียกว่าแบบ
สำ สำลี
เราก็นั่งดูของทุกคนนะ น่าสนใจทุกชื่อเลยนะ แต่ว่า
อย่างเช่นอย่างเช่น
สำลี
เราอ่ะอย่างเช่นน้องทิชชู่อะไรเงี้ย
อย่างเช่นอย่างชื่อชื่ออะไร อ่า
อ่
น้องทิชชู่อ่ะ
เฮ้ยที่ชื่อนี่ของเราหรือเปล่า
า
เออไอทิชชู่นี่น่าสนใจมาก
เออ
ทิชชู่
แต่ว่าเราเรายังมีเวลาคิดอีกเยอะ เพราะว่าตอนเนี้ยเราส่งเราส่งน้องหมาเนี่ย ไปฝึกก่อน เอ้ยนี่รู้ได้ไงเนี่ย แม่บอก
ฮะ
<laughs> แม่บอก
แล้วจะบอกว่าหมาเนี่ยหมาหมาหมาบ้าหมาของดังเนี่ย
หมามาของดังหมาของดัง
หมาของดังเนี่ย
ใช่
กว่าจะเลือกมาบอกเลยต้องดูพ่อดูแม่เขาก่อน
เออ
พ่อแม่มีการศึกษาจริงๆคนผมไม่เคยนึกมาก่อนเว้ยเพราะว่านี่ผมอยากผมอยากผมอยากเลี้ยงหมาใช่ปะผมอยากเลี้ยงหมาใช่ปะ
มาแดงมาแดง
รู้ไหมผมทำอะไรไปเดินจตุจักรอุ้ยตัวไหนน่ารักเอากลับบ้านดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมของเขานะไปดูพ่อดูแม่แม่เขามีเหรียญหรือเปล่าพ่อเขามีระวังไหมแบบมีรางวัลไหมซึ่งผมเห็นเห็นคุณแม่ดังลงในจีคุณพ่อรางวัลประมาณหกอันคุณแม่ประมาณเจ็ดแล้วลูกก็ตรงนี้
รางวัล
<laughs> เออทำไมทำไมต้องขนาดนั้นทำไมต้องขนาดนั้นมันเป็นแตกต่างยังไง
มันก็จริงๆถ้าเกิดพูดมันมันโหแบบคนขายเขาแบบ detail เยอะมาก แต่ว่ารู้สึกว่าแบบอยากได้แบบเหมือนแบบเราจะเลี้ยงเลี้ยงมาทั้งทีมันอยู่กับเรานานมาก แล้วเราแบบอยากเลือกที่แบบถูกใจเราเลยอ่ะเออเราก็เลยแบบเออก็มีการไปคุยมีการไปคุยที่ฟาร์มครับผม ก็ไปคุยที่ฟาร์มนี่แหละแล้วก็แบบอ่านู่นนี่นั่นแบบน้องหมาแบบอ่ะราคาเท่าไหร่มีแบบเกรดไหนอะไรเงี้ยมันจะมีแบบแบ่งอย่างนี้เลยแล้วแบบพ่อแม่พ่อพันธุ์แม่แบบมาจากไหนยังไงอะไรเงี้ยชนะแบบบางตัวแบบชนะที่ที่รัสเซียอย่างเงี้ยมีแบบไปชนะรัสเซียแล้วแบบบินกลับมาไทยอะไรเงี้ยก็คือบิน
ไม่
ก็คือผมเพิ่งรู้นะหมาบินเยอะมาก บินเยอะจริงนะแบบจากไทยไปรัสเซีย ไปเยอรมันไปอิตาลีอย่างเงี้ยไปแบบไปอย่างนี้เลยอะแล้วแบบโหถ้าเป็นคนอะคนบางทีแบบเรานั่งเครื่องบินนานๆอะมันจะทนไม่ไหวใช่ไหมบางทีมันแบบปวดปวด เรียกว่าปวดขาอะไรเงี้ยแต่หมา หมาคือแบบเก่งมากผมยอมรับเลย
มึงเขามันอาจจะมึงมันอาจจะปวดแต่มันไม่บอกหรือเปล่า
คือหมาแบบเก่งมาก ไม่คือ
ฮะ
รู้แหละแต่ว่าแบบ
อย่าช็อต feel น้อง
มันเก่งมากที่แบบ
มันก็คงแบบอ๋อ แบบแบบกูปวดขากูปวดขา ไอ้มนุษย์เอ้ยมึงก็ให้กูขึ้นเครื่องบินเหลือเกิน มันก็อาจจะแบบนี้ก็ได้
นั่นแหละก็ใช่ก็เลยแบบโหแบบเรียกว่าแบบเฮ้ยเราเพิ่งรู้ไงว่าแบบหมาไม่เคยเจอแบบหมาขึ้นเครื่องบิน
มึง ลองนึกดูอะสมมติว่าเราบินมาจากสมมติว่าบินบินมาจากต่างประเทศใช่ไหมขึ้นเครื่องบินมาเนี่ยถึงไทยแล้วน้องจุงลูกเก่งมาก
เออ
จะมีใครรู้ไหมว่ากูปวดหลังมาก ฮะ กูว่าไม่มีนะ ปวดหลังมากครับ
ปวดนะ
ปวดหลังปวดหลัง
ไม่แต่แต่ความบันเทิงคืออะไรรู้ป่ะเขารู้เว้ยมันบางคนรู้ เขาก็เอาที่แผ่นแปะหลังให้ อืม
อืม
บนปวดหลังได้แผ่นแปะหลัง นะครับ อยากกินแซลมอนก็ส่งฟู้ดทรัคมานะครับ นี่
เอาช็อตเฉยช็อต
เอาทักทายข้างบนอยู่
อากาศเหรอเดี๋ยวนะ
ใช่ตอนนี้ปวดหลังไหมตอนนี้ไม่ปวดตอนนี้ไม่ปวดตอนนี้เราแบบเราฟิตแล้วเราฟิตแล้วปกปกติเราจะแบบปวดหลังไงเห็นในคลิปเนี่ยแบบ
เออ
โอ้โหแบบคลิปแบบอ่ะเราลุกขึ้นทีแบบนานๆทีเราจะแบบทำท่านี้ใช่ปะแต่คนแบบชอบเอาไปลงไงจริงๆอ่ะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเราไม่ทำอย่างนี้เนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์แต่สิบเปอร์เซ็นต์เต็มไทม์ไลน์เลย
นี่ดังเขาถ้าเขาปวดหลังนะเดี๋ยวนี้แต่ก่อนนะคนเราปวดอย่างนี้ใช่ไหมพูดอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ดังต้องทำอย่างนี้
โอ้ อันนี้ปวดขาแล้วปวดเข่าแล้ว เราเล่น
แซวเก
เดี๋ยวนี้ปวด่เดี๋ยวนี้ปวดกล้ามไงเออเดี๋ยวนี้
งเดี๋ยวเราอะปวดเองหัวเข่าอ่ะ
ปวดปวด
เดี๋ยวนี้ปวดกล้ามเดี๋ยวนี้ปวดกล้าม
ปวดกล้ามต้องทำไงปวดกล้ามต้องทำไง
ปวดกล้ามไงพัก พัก
อ่ะ
ปวดกล้ามต้องพักค่ะ
พักค่ะ
ไม่ได้ทำ ฮะ
แพรวๆเกิน
อะไรนะคะ อะไรนะ
หยุดขาขาเดี๋ยวนี้
ภาษาแปลว่าเจ้าชู้เหรอเฮ้ยแล้วแต่คนแล้วแต่คน
ฮะ
ดังไม่เจ้าชู้อยู่แล้ว
ดังไม่ชู
เออ จุงเจ้าชู้ไหม
อะไรนะ เราจะเจ้าชู้ยังไงเราโสด
จริง
ใช่ไหม เจ้าชู้แปลว่าอะไรแปลว่ามีแฟนแล้วเสร็จแล้วก็คุยหลายคนใช่ไหม
อ่า
แต่เราโสดไง อ่า
อ๋อ
ใช่ไหม
อันนี้บอกใคร
อะไรนะ
สดแบบใด
บอกใคร
เอาเขาอธิบายไงเขาบอกว่าเจะชูหรือเปล่าเราก็อธิบายแล้ว
อ่า
อ่าบอกใคร
ถามว่าจีบได้ไหม จีบได้นะครับ ตอนนี้ก็คือยังเปิดคิวอยู่ใช่ไหมฮะ ตอนนี้คือจีบได้เลยครับผม ฮะ
แต่คิวไม่ขยับเลยค่ะ
อะไรนะครับ รับบัตรคิวที่ไหนอ่ะ มารับที่ผมได้นะครับ ที่นี่เลย
ก็คือต่อหลังดังไปเรื่อย
อุ้ย สุดๆเลย
เถียงเถียงไม่ออก
อ่ะงงอ่ะสิ
เอาเลิกลากเอาเลิกลากเอายังไงสิ
งงอะไร ยังไงยังไง เราจะยืนน่ารักแบบนั้นไม่ได้เราต้องคุย
ชอบ
อะไรนะ
เอ้ยขนลุก
อะไรนะ อะไรนะ
อ๋อเมื่อกี้ขนลุกเมื่อกี้ขนลุก
คุณรู้ทำไม ยังไม่ชินอีกเหรอ ไหน
ไหนอะไร
อ่ะเรามาถามดีกว่า มีใครมีคำถามไหม ป้าป้าตรงนั้นนะป้าป้า
โอ้ เดี๋ยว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 
ยังยัง
ใครป้า
อะไรนะ
ป้าไหนวะ
มีแต่พี่สาว
อ๋อ
เออ
ป้าไหนชี้มาได้ครับป้าไหนวะ
ป้าไหนชี้มาป้าไหน
สาวสุดสวย
ผมแกล้งผมแกล้งเออ
เออ
พี่สาวฝั่งนี้มีคำถามไหมครับ
จง
เอาแล้วมันข้าม
ป้าเราไปได้ยังไง
จ๋าจ้า อะไรอะคือจุงจุงจุงเราไม่ถามมาแล้ว ฮะ你们有问题吗？哦，不是，对对，啊
Yeah.
ชื่อเพลงอะไรนะอีพี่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 ชอบหนูที่สุดปะ
啊你有问题เขามีคำถาม
โอเค
อยากให้มันร้องอ่ะ
好的ยาตา อยากให้คุณพูดพี่สาว อะไรนะครับ 谢谢ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยัง
ขอบคุณกับคำถาม
จง
เรียกพี่ได้ไหม
ใช่ใช่ไหม
ไม่เอา กูเป็นแม่
Yes. Translate.
ไปตะโกน
ถามอะไรครับ <laughs> Oh, the question.
แกจะชี้มาแล้วเรียกป้าไม่ได้จูงมีเรื่อง
Uh
กัน
I I don't know the question yet.
จง
<laughs> Again, please. อ๋อ Also, what do you you want to know what พี่สาว
อ่า
means, right?
พี่สาวชื่อ
Yeah.
เจเจ
พี่สาว
对姐姐
พี่สาว is like older older sister.
对
Yes. น้องสาว is younger sister.
对
Yes.
พี่ชายชื่อ
พี่เมย์
พี่ชายชื่อ
พี่เมย์
ครับผม
ใช่
ปีนี้โอ้ยังไม่มี plan เลยครับ อยากอยากไปไหนครับ โอ้มาในใจเธอ โอ้ยโอ้ยขอโทษ
จง
อะไรนะฮะ ปีไหนไปเที่ยวไหนใช่ไหม
ปีไหนไปเที่ยวไหน Yes
หยุดก่อนอะไรนะ Star Olympic ใช่ไหมยังไงครับ
ทำอะไร
ไปทำอะไร Star Olympic ใช่ไหม
เดี๋ยว ซ้อมบอลยัง ยังยังยังไม่ซ้อมบอลเลยฮะก็วันที่เขาซ้อมบอลผมอยู่ต่างประเทศไง ใช่ต่างประเทศ
แล้วจุงทำอะไร
Star Olympic เขาไปเที่ยวไหนเอ้ยอยากทำอะไร
ตาลิมปิกอยากไปเที่ยวไหน
เออ ไม่ Star
อยากไป Impact Arena
กูงงแล้ว Star Olympic ทำอะไรใช่ไหม อ่ะพูดพูดก็พูดนะ
Starlympic
ตอนแรก ตอนแรกใจก็ชิวชิโฮ ผม จะเตะบอล เราไม่ธรรมดาฉันเป็นหัวหน้าทีมด้วย ถ่าย
แล้ว
ถ่ายไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วสุดท้ายก็มาตีมาตีแบบตุ๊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 บอย่างงี้ใช่ไหมปุ๊บ ฉันร้องเพลงดีกว่า ฉันร้องเพลงดีกว่าก็จะได้ก็จะอาจจะได้ร้องเพลง ไม่ใช่อาจจะได้ร้องเพลงได้ร้องเพลงครับผม
ใช่ ใช่
แต่เราจะร้องเพลงกับใครก็ค่อยอีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็
จริง
จริงก็บอกไว้แล้วว่าถ้าดังดังแบบ
ก็เดี๋ยวผมเตะบอลเสร็จแล้วผมร้องเพลงเลยมันแบบมันเรียกว่าแบบกำลัง
แบบ เตะบอลใช่ไหม
warm มาพอดีก็คือ
ฮะ
warm แบบ warm ตัว warm เสียงมาด้วยตอนเล่นบอลเนี่ยมันต้องแบบต้องแบบตะโกนเนี่ยเอ้ยทางนู้นทางนี้อะไรอย่างนี้ warm มาแล้วไม่ต้องพึ่งครูแล้วอ่าเราก็เลยขึ้นร้องเพลงเลย
อ่า
จง
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแบบเขาเหนื่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมเป็นกองเสริม
ใช่
เฮ้ยดังเหนื่อยอ่ะดังเหนื่อยอ่ะ
อันเนี้ย
เนี่ย
จงร้องเพลงพี่ชอบหนูที่สุดให้หน่อย
ดังเหนื่อยอ่ะดังซ้ายดังดังดังมานี่มา
อันอันนี้อันนี้โค้ชจะเป็นโค้ชแล้วจะเป็นโค้ชแล้วอย่างงี้
อะอะไรนะ ฮะ ใช่กูคุยกับพี่ฟอนแล้ว
พี่ฟอร์ดพี่ฟอร์ดไม่ได้เตะบอล
อะไรนะกูก็ไม่ได้เตะด้วย แต่กูจะยืนกับพี่ฟอร์ด้วย
อ๋อไปยืนเชียร์
พี่ฟอร์บอกว่า พี่ฟอร์บอกว่า จงเดี๋ยวพี่นะวันนั้นอ่ะพี่จะยืนอย่างนี้เลย
แล้วเหมือนมาก
จ้อง
พี่ฟอร์นะพี่ฟอร์เอง เขาก็จะมีกล้ามอกอะเนาะ
นี่คือพี่ฟอร์ดของแท้
ซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยอย่างเงี้ย อะไรนะฮะ เออ
จง จง
มางั้นเรามาถ่าย story กันดีกว่า เฮ้ยเราจะถ่าย story ธรรมดาไม่ได้เราจะถ่าย TikTok ก่อน
อีกแล้ว จง พี่ชอบหนูที่สุดไหน
โอ้ยังเลย ยังเลยยังไม่ยังไม่กล้าเล่น อันนี้คือ TikTok
อันนี้นะอันนี้นะ
อะไรอ่ะเด็กเอ้าอะไรอ่ะ อ๋อ
โอเคนะ
เพลงอะไรวะ
มา
ไม่รู้
นะเป็นอย่างนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจอยเดี๋ยวผมจอย
ง่ายๆง่ายๆก่อนนี้นะเล่นง่ายๆปกตินะ
ขอขอซ้อมก่อนสักรอบ เหรอ
ดูแล้วว่าตัวฉันไม่พอเท่าไหร่วะเนี่ย ถึงเธอเป็นเช่นไรหุ้ยมันได้อยู่นะ
อ๋อ
มา
พี่คงจะอยู่ไหมอะ
ซ้อมก่อนซ้อม
อะไรอ่ะโอเค
นะ
เอาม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 า
พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ย
ขาขาหัก
Yes
โอเค
yes football
สาม เต้นเต้นหันฝั่งฝั่งนี้นะสาม
พี่คงจะอยู่เอาเหรอ ไม่ได้ยินไงเธอ มันไม่ได้ยินจุง
ดีแล้ว ดีดีนะดีดีดี
ต้องร้องต้องร้อง
จุงต้องลองด้วย
จุงต้องร้องแล้วล่ะ ได้แล้วพี่เมย์บอก
แฟนคลับงง
พี่เมย์บอก
พี่เมย์มันไม่ได้
พี่เมย์บอกน่ารักมาก
โอ้โห
เก่งมาก
คิดจะมีแคปชั่นอะไรเลยเหรอ
อะไรนะ กดโพสเหรอ
กดโพสไปแล้ว
อ๋อ โอเค
ดีครับ
มาครับ
ถ่ายรูปร่วมนะครับ
ถ่ายรูปกันนะฮะ
อะไรนะ ก็เธอตัวเล็กอะ
เออ
ขอ ไป
โอ้โห
พี่เมย์บอกไป
พี่เมย์
พี่เมย์พี่เมย์ยังไม่ถ่าย story ให้
ออกสตอรี่
นี่มันต้องอันนี้อ้าวอยู่ไหนอ่ะ มันต้องแบบ เฮ้ยของใครอ่ะ
มา
มันต้องอันนี้เดี๋ยวโชว์ให้ดู
จ้าจ้าอะไรนะ
พระจ่าจ้า
จ้าว่าโอ้เขินว่ะ
อย่าค้าขากันดิ
ลงไอจีลง TikTok ได้
มา
อะไรอ่ะถ่ายอะไร ถ่ายวิดีโอไงอ๋อ อ๋อถ่ายวิดีโอแบบสองคนไปสาม เย
เอ้
รอเกินรอไปแล้ว
Yeah yo
เป็นไงนะ
yeah yeah
เย่
yeah
เออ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 
เออเออเออ
เออเออเออ
เดี๋ยวผมจะถ่ายอีกอันหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายอีกอันหนึ่งขอให้ทุกคน อยากให้ทุกคนเปิดหน้า
อีกแล้วเหรอ ลงด้วยนะ
เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าฟิลเตอร์มันไม่จับ
ไอ้โจ้
เธออยากสวยไหม
เหรอ
อยากสวยใช่ไหม ต้องฟิลเตอร์จับแล้วถึงจะสวย สาม สาม สามสองหนึ่ง
เธอจะถ่ายฉันเหรอ
ไม่ใช่แบบนะสาม
อ่า
สอง หนึ่ง โอเค โอเค
โอ้ ยรักไหม เธอถ่ายข้างหน้า
มาเฉิน
โอเค บอกเลยว่า บอกได้เลยว่า story นี้ใครอยู่หน้าคือผู้โชคดี
เอ้ย
เราอยู่ในยุคที่ศิลปินถ่ายรูปแฟนคลับกัน
เอาเหรอ
ไม่เชื่อ
แล้ว
นึกว่า
เข้าไปดูได้
อัพแล้วเหรอ
อะไรนะ 没有听懂吗？
น้องดังขอสามเหมียวหน่อย น้องดัง
这这个这这这里的有福，有福，lucky，对啊，对啊，
ถ้าผีเสื้อ
เออ
ไปไปถ้าเขาจะทาผีเสื้ออยู่ อ่ะกระทากระทาไหนหมุนให้ดูหน่อยสิผีเสื้อยังไง
อ้าวแมวนะ
ไปไป
ไปแล้วเหรอจุง
สวัสดีนะครับทุกคนครับ ครับ บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ เจอกันครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ยเน็ต
บาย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 กลับบ้านดีครับ
บ๊ายบาย
ครับ